กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะพี่การสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ
คือภารกิจหน่วยของเรานะคะ วันนี้
ค่ะ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรอติดตามชมว่าพวกเราภารกิจของเรานี้จะไปช่วยที่ไหนบ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองทัพไทยจัดชุดส่งเสริมอาชีพเข้าพบปะกลุ่มผู้เลี้ยงโคโดยให้คำแนะนำการเลี้ยงโคและการสังเกตโรคที่เกิดกับโคให้กับนายทวินอินพรม ณ บ้านเลขที่ 117/2 บ้านป่างามหมู่ที่ 3 ตำบลตลิ่งชัน อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลาค่ะ หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 1 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองทัพไทย จัดกำลังพลชุดผสมเทียมออกให้บริการผสมเทียมโค โดยใช้น้ำเชื้อโคแช่แข็งของนทพ.และติดตามลูกโคเกิด ของเกษตรกรในพื้นที่จำนวน 5 ราย เพื่อสร้างลูกโคเนื้อคุณภาพที่ดี มีมูลค่าเพิ่มยกระดับรายได้และก็คุณภาพชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่ บ้านทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วค่ะ หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 2 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองทัพไทย จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมของหน่วยออกให้บริการผสมโคให้แก่กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคในพื้นที่ โดยใช้น้ำเชื้อ โคแช่แข็งของนทพ.จำนวน 16 ครั้ง ติดตามลูกโคเกิดจำนวน 11 ตัวในพื้นที่อำเภอโคกศรีสุพรรณและอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ โควิดยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ควรดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ตรงจุดไหนอย่างไรขอให้มีความสุขตลอดทั้งวันนะคะ เราทั้งคู่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ